การจราจรหลังเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ยังคงเป็นปัญหาหลักที่หลากหลายหน่วยงานเร่งแก้ไขอำนวยความสะดวกแก่พี่น้องประชาชนที่สัญจรกลับจากต่างจังหวัดโดยเฉพาะปริมาณรถที่มุ่งหน้าสู่กรุงเทพ หนึ่งถึงสอง วันนี้บนถนนสายหลักอย่างถนนมิตรภาพที่มาจากทางภาคอีสานและถนนพหลโยธินที่มาจากทางภาคเหนือ
ถนนที่มีปัญหาคือถนนสายเอเชียนะครับซึ่งมุ่งหน้าไปจากภาคเหนือ วันนี้เราจะดูขากลับนะครับถนนสายเอเชียหมายเลขสามสองขากลับนะครับตั้งแต่นครสวรรค์ไล่ไปถึงอยุธยาเลยนะครับอีกเส้นหนึ่งคือขากลับของถนนมิตรภาพนะครับ ไล่ตั้งแต่นครราชสีมาลงมานะครับถึงสระบุรีนะครับแล้วก็ อีกเส้นหนึ่งที่มีปัญหาคือเขาปักนะครับบริเวณปักธงชัยนะครับเราจะไปแถวนั้นนะครับ
เหล่านี้เป็นสิ่งที่ผู้บังคับการตำรวจทางหลวงพลตำรวจตรีพงศิษฐ์แสงเพชรให้ความสำคัญเป็นพิเศษเพื่อจะระบายรถบนถนนสองสายหลักให้มีความคล่องตัวมากขึ้นไม่ให้เกิดความแออัดณจุดใดจุดหนึ่งซึ่งได้ลงพื้นที่สำรวจด้วยตนเองบริเวณถนนพหลโยธินทั้งขาเข้าขาออกพร้อมดูการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจทางหลวงบริเวณแยกเดชาติวงศ์จังหวัดนครสวรรค์พบว่าจุดนี้ปริมาณรถมีความหนาแน่นผลเกิดจากรถที่แล่นมาจากทางภาคเหนือมารวมอยู่จุดนี้ซึ่งจะมุ่งหน้าสู่กรุงเทพต่อไปขณะที่ตำรวจทางหลวงนครสวรรค์ก็ได้นำป้ายที่เขียนด้วยข้อความต่างๆมาเตือนสติผู้ใช้รถใช้ถนนด้วย
ปกติช่วงเช้านี้มีมากถึงขนาดนี้ไหมครับ
ไม่ไม่ไม่ช่วงยังยังบางอยู่ครับช่วงเช้าปริมาณรถยังน้อยอยู่หน่อยตอนนี้มานี่รู้สึกสะสมเยอะแล้วครับ เริ่มมีประมาณขึ้นเยอะแล้วก็จะใช้เลี่ยงเมืองแล้วนี้ถ้ารถกำแพงจากกำแพงเพชรมาจะใช้ส่วนมากก็ใช้เลี่ยงเมืองอันนี้ก็จะมาจากพิจิตรพิษณุโลกอุตรดิตถ์จะใช้เส้นนี้
ครับ อืม
แพร่น่านอะไรใช้เส้นผมก็ใช้เส้นนี้
ครับ แยกเดชาติวงศ์จะเป็นแยกที่รถมักจะหนาแน่นแล้วก็ติดมากบริเวณนี้
ครับใช่ใช่
แล้วก็เราเองมีการระบายรถยังไงบ้างฮะไม่ให้มันติดตรงแยกนี้
ก็เนี้ยก็ใช้ตำรวจจราจรพื้นที่แล้วก็ตอนวันนี้เรามีทหารเข้ามาช่วยถือป้ายเนี่ยให้เพื่อคนขับได้เห็นเนี่ย
ครับ
นะเพื่อให้เร่งระบายความ ใช้ความเร็วเพิ่มขึ้น
ส่วนอีกจุดหนึ่งที่ผู้บังคับการตำรวจทางหลวงลงพื้นที่สำรวจคือถนนมิตรภาพจุดนี้ปริมาณรถที่แล่นเข้าสู่กรุงเทพค่อนข้างเพิ่มขึ้นต่างจากขาออกที่จะมุ่งหน้าสู่ภาคอีสานและเยี่ยมการปฏิบัติหน้าที่ตามจุดตรวจบริเวณถนนเส้น สามศูนย์สี่ ทับลานนาดีจังหวัดนครราชสีมา
จากที่เห็นคือสภาพรถปริมาณเริ่มมากนะครับมากขึ้นนะครับคิดว่าจะพีคที่สุดก็ประมาณสักสองสามทุ่มหรือไม่ก็ตีสามตีสี่ครับรถจะมากที่สุดนะครับ แล้วก็จะ คาดว่าประมาณแปดเก้าโมงคงจะหมดวันนี้นะครับแปดเก้าโมงคงจะหมด ถนนที่เราไปสักครู่ถนนสามศูนย์สี่นะครับสายนาดีตรงนาดีนะครับจะเห็นว่ามี มีอยู่สองช่วงด้วยกันนะครับคือช่วงจากสองเลนลดมาสี่เลน แล้วก็สองเลนเอ้ยโทษทีครับสองเลนลดมาหนึ่งเลนสองเลนมีสองช่วงด้วยกันครับบริเวณเขาปักหนึ่งช่วงแล้วก็บริเวณหน้าตู้นาดีอีกหนึ่งช่วงนะครับ วิธีการแก้ไขตรงนี้นะครับ ก็จะเห็นว่าปริมาณรถค่อนข้างมาก เพราะว่าจากสองเลนแล้วมันเหลือหนึ่งนะครับ เราก็จะเปิด เอ่อเปิดเลนหมายความว่าปิดเลนหนึ่งแล้วก็หอบอีกเลนหนึ่งมา แล้วปิดอีกเลนหอบอีกเลนนึงไปครับ จนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลายครับ
ทั้งนี้ผู้บังคับการตำรวจทางหลวงยังได้เน้นย้ำว่าหากจุดไหนมีปริมาณรถที่หนาแน่นผู้กำกับการทางหลวงทั้งแปดนายที่ได้สั่งการไปแล้วนั้นสามารถสั่งเปิดช่องทางจราจรเพิ่มได้ทันที สถาพรกลิ่นเสียงดีถ่ายภาพ วัชรา ตาคำรายงาน